ทีนี้เราจะมาดูในเรื่องของการให้ส่วนลดเอาเวลาเช็คบิลนะครับดูที่โต๊ะ 1101 คลิกเข้ามานะครับ เสร็จแล้วเนี่ย สังเกตว่าอันนี้มีการ สั่งอาหารเนี่ยคือ 2 รายการ แล้วก็เครื่องดื่ม 2 รายการนะครับ เราจะทำการเช็คบิลละ โดยมีการให้ส่วนลด ทั้งอาหารและก็เครื่องดื่มนะครับ มาดูวิธีการกัน มาที่เช็คบิลปุ๊บ เรากดที่ปุ่มเช็คบิล นะครับผมจะให้ลดเป็น อาหารเนี่ยลด 10% นะครับลดเป็นเปอร์เซ็นต์จะใส่เป็นลดบาทหรือลดเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ นี้ผมจะใส่เป็นลด 10% แล้วก็เครื่องดื่มผมก็ลดอีก 10% ลดทั้งอาหารและเครื่องดื่มเลยอย่างละ 10% นะครับ เท่านี้เสร็จแล้วสังเกตว่า Service Charge เนี่ยนะครับมันจะคิด Service Charge หลังจากที่มีการลดทั้งกลุ่มของอาหารและก็เครื่องดื่มแล้วนะครับ แล้วก็ คิด Service Charge เนี่ย 10% ของ 432 นะครับโอเคกด save แล้วก็ปริ้น ตอบโอเค นะครับเสร็จแล้วก็แสดงหน้าจอนะครับ ถ้าเราต้องการส่งออกเครื่องพิมพ์แล้วก็ติ๊กที่ส่งออกเครื่องพิมพ์แล้วก็ตอบโอเคนะครับ ก็จะปริ้นเอกสาร ขึ้นมาให้นะครับตามนี้นะครับ สังเกตใบเช็คบิลนะครับ มันจะแสดงรายการอาหารให้ลูกค้าตรวจสอบรายการที่สั่ง ว่าถูกต้องไหมนะครับ ครบไหมโอเค หลังจากที่เอาใบเช็คบิลไปให้ลูกค้าแล้วลูกค้าชำระเงินมานะครับ เราก็มาที่เก็บเงิน แล้วก็เก็บเงินลูกค้า จ่ายเป็นบัตรนะครับ โอเค เลขหลังบัตร หรือว่าเลขโต๊ะก็ได้นะครับ ถ้าลูก แล้วแต่ว่าจะใส่เลขอะไร แล้วก็ ยอดเงินนะครับ 475.20 โอเค เมื่อจ่ายครบปุ่ม save ทำงานนะครับ เราก็ save แล้วก็โอเคนะครับ แสดงหน้าจอ เรียบร้อยนะครับชำระด้วยการ์ด นะครับโอเค นะครับตัวใบเสร็จก็เหมือนเดิมแสดงตามกลุ่มอาหารนะครับ อาหารเครื่องดื่มสินค้าหรือว่าอื่นๆนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นการแสดงวิธีการ เช็คบิลแบบ มีส่วนลดทั้งอาหารและก็เครื่องดื่มนะครับ